ฟุกุไปเที่ยวกัน
น่าสนใจนะ แต่ว่าที่ไหนอะที่แมวไปได้
เดี๋ยวพาไปหาเพื่อน
ขอแมวเยอะ
นี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัว
ๆนี่มันแมวการ์ตูนต่างหากปัดโถไหนล่ะเพื่อน แม่ฮะ พี่ตำรวจคนนั้นเขาไม่มีหน้า
เขาคือจ่าหน้าซอง
ขี้เกียจเดินฮะให้ตาอุ้มแมวฮัลโหล มีใครอยู่ข้างในบ้าง แมวแมวปลาคาร์ฟแปลว่าปลาผู้ชายใช่ไหม
มุกอะไรเนี่ย
แม่เรารวยแล้ว
ทำไมล่ะ
นี่มันใบไม้ด่างขโมยกลับบ้าน
ตำรวจจับนะ
เฮ้อเออรีบไปกันเถอะ ข้างหน้า สิบสองนาฬิกามีแมวกำลังวิ่งเข้ามา มาเลยเพื่อนมาเล่นกัน เฮ้ย
ระวังนะ เฮ้ยเจ้าตัวเล็ก
แมวอะไรเนี่ย หน้าตาประหลาดแท้ แมวนอกโลกเหรอ ทำไมขนปุกปุยดุกดิก แล้วทำไมหนวดถึงไม่ยาวเหมือนเรา
โอ้โห มีคนมาขอถ่ายรูปด้วย
ก็ผมเป็นแมวเท่ๆ แมววัดก็หล่อได้นะ
จ้า กลับกันเถอะ
ไม่
ทำไมล่ะ
ไม่เห็นได้เพื่อนสักตัว เจอแต่ไอแมวต่างดาว
อ้าว
อยากไปอยู่บ้านใหม่จัง ง้าว